มันคือแก้วน้ำที่จัดคู่สีมาแบบถูกต้อง สีพาสเทลจับคู่ได้อย่างลงตัว ถ้ามีแก้วน้ำน่ารักแบบนี้เราคงดื่มน้ำได้มากขึ้นแน่ๆ เอาเป็นว่าไอเรามันก็นักสะสมแก้วน่ารักน่ารักอยู่แล้ว แล้วแถมเป็นสีที่จัดคู่มาได้แบบถูกใจสุดๆ เหมือน rainbow เลยค่ะ น้องเขาเป็นแก้วเก็บความเย็นแล้วก็ร้อนได้นะคะ เป็นสแตนเลส สามศูนย์สี่ แก้วใหญ่เก็บอุณหภูมิได้ แล้วยังละลายช้า สามารถเปิดออกแล้วก็ดูดได้แบบนี้เลย มีหูหิ้วให้เราแบบนี้น่ารักจังเลยค่ะ เปิดออกมาดูข้างใน เขายังแถมหลอดมาให้เราด้วย เราสามารถใส่ได้แบบนี้เลยนะคะทำความสะอาดก็ง่ายนะคะ เพราะน้องเขาเป็นแก้วที่มีขนาดใหญ่ค่ะ ไหนเรามาลองใส่น้ำดื่มกันเลยดีกว่าค่ะ เพราะน้องอ่ะใส่น้ำได้ถึง สามสิบ ออนเลยนะคะ แก้วใหญ่ใส่น้ำเยอะได้ขนาดนี้ก็ไม่ต้องกลัวว่าจะกินไม่ได้นาน และก็น้องก็ละลายช้ามากค่ะ สามารถพกแก้วไปกินได้ทั้งวันได้เลย แถมเขายังมีสีให้เพื่อนๆได้เลือกหลายแบบหลายสีเลยนะคะ เขาจัดคู่สีให้เลยค่ะ เพื่อนๆก็สามารถไปเลือกได้เลย จะชอบโทนสีไหนก็เลือกได้เลยค่ะ หูหิ้วที่ใช้งานสะดวกแบบนี้นะคะ เวลาพกพาไปไหน ก็สามารถหิ้วไปได้เลย เรามาลองคว่ำกันดูนะคะ พอลองจับน้องคว่ำดูก็ไม่หกค่ะ และไม่มีไอน้ำรอบแก้วด้วยค่ะ แปะพิกัดแก้วไว้ที่ตะกร้าซ้ายมือเหมือนเดิมนะคะ